สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมครูม่อนตามเคย นะครับครูม่อนก็จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการ เร่งบ่ม เร่งบ่มหลุม นะครับ หลังจากที่เราขุดหลุม กว้างเมตรยาวเมตรและลึก ศูนย์จุดห้า เมตรไปเรียบร้อยแล้วข้างในก็ใส่อินทรีย์วัตถุคือขี้วัวแกลบดำแกลบใหม่ และก็ใบข้าวโพดลงไปหมักเรียบร้อยแล้ว ระยะเวลาก็ประมาณหนึ่งเดือนนะครับหลังจากหมักแล้วเรียบร้อยนะครับเราก็ใช้วิธีเร่งรัดโดยการ ใช้ไม้แหลมนะครับทิ่มตรงกลางและทิ่มมุมทั้งสี่จากนั้นก็หมุนหมุนควงไม้นะครับกรอกน้ำหมักลงไป แต่วันนี้ ครบประมาณหนึ่งเดือนแล้วก็จะมีวิธีการที่เราจะต้องแผ่ดินออกไป นะครับเพื่อเร่งให้การบ่มเร็วขึ้น เราจะปลูก ประมาณหลังสงกรานต์นะครับหรือต้นเดือนพฤษภาคมเราก็จะเตรียมดินให้มีสารอาหารไม่มีคุณภาพมีความนุ่มความชุ่มนะครับพร้อมที่จะรองรับการปลูกของต้นไม้เดี๋ยวมาดูว่าเขาทำอย่างไร นะครับ หลุมที่ผมปลูกนี้นะครับท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับต้นไม้ทุกชนิด นะครับ ผมตั้งใจจะปลูกต้นทุเรียนนะครับแต่ไม่จำเป็นจะต้องปลูกทุเรียนเสมอไปนะครับในเทคนิคนี้ผมก็ใช้ในการปลูกอะโวคาโดมาแล้วสำเร็จนะครับก็จึงนำเทคนิคนี้นำมาใช้ในต้นทุเรียนท่านจะนำไปใช้ ในต้น กระท่อมก็ได้นะครับต้นเงาะลังสาดอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับปลูกต้นสองต้นไม่เป็นไรหรือต้นไม้อื่นๆก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของมันก็คือเราจะต้องเตรียมดินให้มันมีคุณภาพเหมาะสำหรับการปลูกนะครับคือคือเหตุผลที่จะต้องทำเช่นนี้นะครับ ในสมัยโบราณเราอาจจะขุดหลุมนะครับพอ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 กันกับ ตุ้มดิน หรือสิ่งที่เราจะปลูกนะครับเพราะสมัยก่อนดินดีปลูกยังไงก็เป็นแต่สมัยนี้ ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วดินของเราเสื่อมคุณภาพแล้วนะครับปลูกอะไรเราก็ต้องเตรียมต้องปรับปรุงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ ต้นไม้ของท่านจะโตเร็วโตไวนะครับโตแล้วเป็นดั่งใจของท่านไม่เสียเงินเปล่านะครับ ตอนนี้เราก็เตรียมน้ำหมักได้เลย โดยการใช้น้ำ หนึ่งบัว จากนั้นเราก็ใส่น้ำหมักลงไป ประมาณสองร้อย สองร้อย มิลลิลิตร หรือสองร้อยซีซีนะครับก็ประมาณสองถ้วยโยเกิร์ต ทิ้งเอาไว้สักครู่หนึ่งให้มันแตกตัว จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาจัดการหลุมนะครับ ก็คือเราก็จะถอดไม้หลักนี้ออก หลุมอันนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายกองดินตรงนี้ก็มีลักษณะคล้ายกับกับพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับเราก็จะแผ่ออกไป นะครับ แผ่ออกไปข้างบนก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับเพราะนั้นเป็นพีระมิด ยอดสี่เหลี่ยมกว้างประมาณหนึ่งเมตรเพื่อที่จะรองรับ น้ำและก็ต้นไม้ที่จะปลูกในอนาคตนะครับ อันนี้คือความชุ่มความนุ่มของดินนะครับซึ่งเราบ่มดินเอาไว้แล้ว ทุกๆเจ็ดวันเราก็จะมาเติมน้ำลงไปในหลุมดินตรงตำแหน่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นซากอินทรีย์วัตถุก็คือแกลบดำอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนดินก้อนๆนี้ไม่ต้องทุบให้แตกนะครับทิ้งไว้ลักษณะอย่างนี้เพราะว่า มันก็จะทำให้รากของพืชนั้น ชอนชัยไปได้ดีกว่าดินที่มันละเอียดนะครับ นะครับเราก็ใช้ จอบดันดินไปลักษณะนี้ นะครับ จากพีระมิดยอดปลายแหลมก็จะเป็นพีระมิดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือรูป รูปจัตุรัสก็ได้นะครับ กว้างประมาณกว้างยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับหรือใกล้เคียงประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะใช้น้ำหมักนะครับ เทลงไป ความนุ่มความชุ่มความชื้นนะครับความชื้นของน้ำที่เราลงไปนี้ก็จะช่วยให้การหมักของเรานั้นเป็นไปได้ดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับน้ำที่มีจุลินทรีย์มีธาตุอาหารเหล่านี้ ก็จะทำให้ดินมีคุณภาพสูงเหมาะสำหรับการที่จะปลูกพืชใน อีกหนึ่งเดือนข้างหน้า นะครับเราจะทำอย่างนี้ประมาณ สองสามครั้งนะครับก็จะถึงเวลา ที่เราก็จะนำต้นไม้มาปลูกพอดีนั่นก็หมายความว่าดินที่เราปลูกนั้น ข้างล่างมันก็จะมีความชื้น นะครับไม่ใช่ว่าข้างบนนี้มีความชื้นแต่ข้างล่างแห้งก็จึงเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้ต้นไม้ของท่านปลูกแล้วตายปลูกแล้วไม่โต นะครับหลังจากนั้นเราก็จะขุดตรงกลางนะครับขึ้นเอาพูนดินขึ้นมาแล้วก็จะปลูกต้นไม้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เตรียมหลุมในลักษณะนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ประมาณหนึ่งเดือน นะครับ ความสูงของฐานตรงนี้ ตอนนี้ก็ประมาณสามสิบเซนหรือหนึ่งฟุต นะครับก็เพียงพอหรือพอเหมาะพอดีแต่หลังจากนั้นแล้วนะครับเราก็ค่อยๆพูนดินขึ้นอีกตอนที่เราจะปลูกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกเราก็จะไม่ปลูกจมนะครับเพราะว่าดินมันจะยุบลงไปอีกนะแล้วก็เผื่อนะเผื่อเอาไว้นะครับไม่ให้เกิดอาการ น้ำซึมน้ำซับตรงบริเวณรากนะครับหรือรากแช่น้ำประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเทคนิคของการเตรียมหลุมนะครับเพื่อจะปลูก ต้นไม้นะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรก่อนที่จะทำอะไร ครับก็จะต้องผ่านการวางแผนการคิดวิเคราะห์ในลักษณะนี้นะครับผมก็นำมาเป็นตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ศึกษาได้เรียนรู้นะครับส่วนท่านจะปลูกต้นไม้อะไรนั้นก็ แล้วแต่ความชอบของท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครูม่อนครับ